อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ สาธุสักเคกัมเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตลิเค วิมา นี
บ่มีหมู่แท้เป็นหมอที่คนบ่มีหมู่นี่แหม
ทิเปรัตถิ
มาจากคนแหม่บ่มีหมู่
จักคาเมตรุวนะคาเน เคหะวัตถุมิเขเตภูมามจยัน ตุ เทวาชลทะลวิสเมยขะคันทัพ พัน คาม ติทันตาสันติเก
เอาเลยก็ได้
ยังมุนิวะรวจนัง
เอารถไม่ก็มี
สานเทา เม
เอายาวเลย
สุนัน
ธรรมดา
ตุ
เวลาผมเข้า
สานทุสุนันตุพนโตเยเทวาสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย สักเคกาเม อันอยู่บนสวรรค์สั้นกามภพพกสั้นรูปเป อยู่ในรูปประพรม16สั้น คิริสิขรตเตตนอยู่บนเทือกเขาและหิวไหวจันตริเค วิมา เน ตนอยู่ในวิมานและอากาศที่เปตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้น หรัฐเท ตนอยู่ในคงเขตเมืองไทยข้าเมตนอยู่ในหมู่บ้านตรุวนคาเดตนอยู่ตามพงไพ่และป่าไม้ เคหาวัตถุมิเขเตตนอยู่ตามพื้นสั้นและให้นา ทุกแห่งภูมิมาตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดินมีแม่ธรณี เป็นเขา ห้าม ชะละทัลวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฟังสมุทรยักขคันทัพพนาคาขอเชิญพระเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์ของคนทันและพญานาค ติดทันตาสันติเกทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล เมื่อได้ยินผู้ขาอันเสิญแล้ว ขอจงได้เสด็จมาอำนวยอวยชัยให้พรแก่นาคทั้งสอง ได้แก่นาค ธนาทิพย์สีดาวและกา นาคเสถียรพงศ์ บุญทวีขอให้เขานั้นจงอยู่สุขสวัสดีเป็นสุขี ตราบต่อเท่าอายุเช่าได้หอยภวัสสาก็ ขาดทุน หุย ลังคองให้แน่ ไว้หน่อย ไปใจระบาด เสีย เสีย เสียเสียงเสียนเทียนใจยอมมังคลานาคี สวรรค์สันเดียวโยด ของหายโหดเทยเนียนตะลายลังกิม หายสวงแขนควงหายสุนี ของแขนพิวินาศ มัวเลี่ยมสันนี้ไกของพุนท่ามไปคมแผ่นเต้นสาฟงมันทำบันดาลพันดีบความ ให้หีบแสนเนียม สังขารตีฟงให้เตียนสัญญาฟงเขียน และอย่าได้เป็นอันตรายสั่งจากสิ่ง ทุกหายแห่งเทียมตนใจกังว นเดือดร้อนสับพังขอคอน ให้เสีย อัตสาในวันนี้ อ่ะลันของสามเทือ เสียสมภามมังคลสุขสวัสดีบานนี้ อาดีเลกชัยเสียนสามวันดีจงมีแก่ฟุ้งขาทั้งหลาย ทั้งเทวานาคุตเทวบุตรเทวดาอินพรหมโยมมลสารจตุโรทั้งเสีย ทุกที่พร้อมจังกาวันกับทาง ภูมิสันฐานเจ้าที่จงพร้อม กันมาสมเสียนยินดีเสียงมังคลาเสียนเวียนเศษวันนี้ พระเกศเข้าสุลสี เป็นวันดี สุดขนาดอินทผาดพร้อมไตยางถึงนวังขาดขัว ตั้งเป็นบัวโยสอนล้นพระอาทิตย์จร จันทานเลิกอังคารถึก มหาสายพวนพหัสไปเป็นโศก เป็นยอกโศกสาวใดอุตตมโศกพร้อมลัคนาวันเนียตามละว่าไว้เสียหน่วยว่าอุตตมลสี เป็นวันดี อุตตมโศกอุตตมโยอุตตมลสาอุตตมสยาอุตตม เศรษฐา วันนี้เป็นวันละพานลำเลือดวันประเสริฐมงคลฟูงขาปูนแปง ดีแทงแล้ว ผ้าขวัญแก้วโยกโยมมา มีทั้งเท้าพันยาม เสนาและอมาตมีทั้งนักปราชญ์พร้อมมวลเมื่อมีทั้ง ลุงตาแหลมพ่อแม่เฒ่าแก่และวงสามพี่น้อง พร้อมกันเมื่อสวนลง ทวนหน้าไหลหลังที่กันมา ทางหญิงสาย และสาวบ่าว ใจ คิดเอายินดีเพื่อจากมาบาสีเจ้านาเจ้าจักได้ พลาดพลาของเข่หาจากได้ละบิดามารดาออกไปบวชสร้างพันหวดในศาสนา เจ้าคิดเห็นสังขารเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มันเทียงหูบิดเบียงไปเมื่อเป็นอนิจจาบ่ลึกแล้ว บ่ได้ว่าหนุ่มแก่สาลาพวมบังเกิดโรคคาและพยาธิบ่ได้ขาดจากมรณะ ขอให้พ้นจากทุกขเวทอยู่สวัสดีจัดตานธรรม บุตรธรรมตั้งจิต ปรังการคืออยู่วันสุขภล อาโรคยะทวนหา ทวนหก อัตถิปัจจัยยาทวนเจตจงเสด็จลงมาสายังขันธสันดานแห่งเจ้า ตาบต่อเท่า5,000พระวัสสา ก็ ขาดทืนหุยสามเทือยกที่สอง หุย หุย ตีเองก็ได้ เสียเสียสมพมังคลสุข เอมบันนี้คอยจักซื้อ เอาควันสมสีเจ้านาคมาเต่าคอยจักซื้อเอาควร ฟ้า นาคเจ้าเข้ามาหุ้มอัศในมือนี้วันนี้ว่ามาเย มาเยควันเอ ว่ามาเย ควัน
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญนาคอยู่ไสก็ให้มาซะมื้อนี้วันนี้
ขวัญเจ้าหากไปอยู่วังน้ำลึกน้ำป่าก็ให้มาสามเนวันนี้หลอนวานเจ้า
ขวัญอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ขอนแก่นอยู่ไสก็ให้มา
ไป อยู่ในต่างดาวก็ให้มาสามเนวันนี้ขวัญเจ้าหากไปอยู่น้ำเท่าสี
ขวัญอยู่แข้งไข่มาอยู่แข้งขวัญอยู่ขาไข่มาอยู่ขาขวัญอยู่กับมอมจอมขวัญไข่มาอยู่มื้อนี้วันนี้
อีสวนก็ให้มาสามเนวันนี้ขวัญเจ้าหากไปสวน
อย่าบวชเลยเด้ออย่าจำพรรษาอยู่วัง 10 เดือนนี่ก็พอ
สมสาว
มาเด้อขวัญเอ้ย
น้อยก็ให้มาสามนี้วันนี้ว่ามาเยอะ
มานะขวัญนะ มาสะเทินมาสะเทิน สาธุ
ขวัญเอ้
เอิ้นขวัญแบบเขมรมั้งไหน ขวัญแบบเขมร
ย
โอ้ยความกัน
ว่ามา
เดึกกันเบียดดึกเบียดนางดึกดึกเด้อ
เย อะขวัญเอ้ยขวัญเอ้ เจ้ายานได้ไปสมสนีไก่แก้วขันแจ้วแจ้วอยู่ผู้ผ่านอย่าได้ไปสมฟวงขันเนื้อเถื่อนอย่าได้ไปอยู่เป็นเพื่อนฝูงผีควันเจ้า อย่าได้ไปเดินขี้เลี้ยนอเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทั้งกายอย่าได้หลงไหล เสยสมพงไพ่ แหลมป่าไม้ อย่าได้แลน้ำมูลิงลมควันเจ้าอย่าได้ไปสม ฝูงข้างเต่ามูนกเขาและเสือสิงควาย ก่อนเที่ยงแหลงสร้าง อย่าได้เขาเทือนกวงมัวผู้ผาทางวังป่าและสัตว์ใหญ่ซื่นซอยใส่มันยานดูตาการตางามสะพัว ผักบุ้งหมูบัวทองทั้งเกสรหอมมัวเงาควันเจ้านาจงเข้ามาหอมอัศในเมื่อนี้วันนี้ ให้นาคเจ้ามีเดชาเป็นดังแสงพระอาทิตย์ประสิทธิเตโช อานโรคา ธรธิราชเป็นดังอินละ ทอนเทียนละท้าภูมิลทั้งแดนดินโอ้ยอ่อนน้อมทุกท่านท้าวสาธุการ มาไว้ท่านสมเสนยกยืนให้ของดีย้อนชุลีตั้งต่อคือถอดหอสมพานถวยอาการถูกมือ แก้วและเงินคำบูสารธรรม ทุกคำสาว ตาบต่อเท่าเสียงสีวังให้มีหวังของสืบสร้างธุระอ่างสามประกาศเฮียนกรรมฐาน ได้ครบถ้วนให้ครบล้วนทุกสิ่งทุกอัน 84,000 พันธรรมขันธ์ให้เจ้า ยาม อย่าได้หัวคิดผู้ทั้งปัญญาจงให้มี สัมมังคาเพียรพำพร้อมใจอ่อนน้อมในธรรม เจ้าอย่าได้มีความเครียดนำทั้งโลกขอให้พ้นจากโศกโศกกายมีความสุขขายาเดือดร้อน ทั่วคำเศร้าบกขาดบกค่าจึงขอถวายบาทคาถาไว้ว่า ไสยานตุภวังสยมังคลังสยมหามงคล ความสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาค ทุกภาคทุกประการก็ ขาดเทิน สาธ
สาธุอามุยคล้องคล้องผู้ใดอยู่ใกล้คล้องตีดัง
ุ หุยสามเทือ
ๆแห้งๆ
โอมพระพุทธังพระธรรมังพระสังฆังอุตกังนำอันนี้บ่แม่นำธรรมดาพญาแถนประทานมาแต่ฝากฝ่ามโหดให้คนไต่ลุมฝ่ายได้ดังคำมาคำปรารถนากูจักสิใส่คนถึกหวานกันนะกูจักสิใส่คนถึกยากัน คนถึกฝังหนฝังห้อยกะหาย กูจักสิใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิกูจักเป็นคน ถึงขิงกะหายกูจักสิใส่คนเห็นล่างฟันเหา กูจักสิใส่คนถึงนกเข้าห้องกูกะเอาขวัญกะหายสัพพโรคระงับสัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับสัพพเข็ญระงับโอมพระพุทธังอุตกัง กูจักสิใส่นาคภูเขาพิธีอุปสมบทก็ขอให้ได้เป็นพระยอดแก้วอมอันแล้วด้วยบาทพระคาถาชัยยะสิทธิภวันตุเต
สา
สาธุ
ธุ
อมรสรุ
อนุโมทนา
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสอิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอีฝ่ายสนีเป็นฝ่ายมงคลพระจอมบุญพุทธเจ้าเอามาให้ผูกแขนล้านบวชนั่นได้เป็นเถระเจ้า เท่าทรงคุณคนมนุนคำเศร้า สอนลูกเต้าได้พ่อแสนคนทศพลผ่านแผ่วอมอาแล้วโดยบาทประคาถาชยสิทธิภวันตุเต